สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวงพากินอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเขามีอะไรจะพูดกับคุณคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คนคนนี้น่าจะอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ มีไพ่ของ การประนีประนอมนะคะ อยากที่จะเจอคุณก็ได้นะคะ อยากที่จะคืนดีกับคุณ แสดงว่าทั้งคุณและเขานะคะ มีปัญหากันก็ได้นะคะ มีปัญหา ในเรื่องเขาเรียกอะไรนะ ในเรื่องอารมณ์อะนะคะ มีปัญหาในเรื่องเรียกร้องความชัดเจนก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้นะคะ อาจจะเคยทำ เขาเรียกอะไร ทำให้คุณเสียใจก็ได้นะ หรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ให้มากกว่าจนรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการประนีประนอมนะคะ อยากให้คุณใจเย็นๆนะ อยากให้คุณแบบ เข้าใจเขาให้มากกว่านี้นะคะ แต่ดูหน้าไพ่ก็อยากที่จะประนีประนอมนั่นแหละนะคะ อยากที่จะคืนดีนะ อยากที่จะมาหาคุณด้วยนะคะ คนคนนี้นะ เนี่ย เห็นไหมบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนคนนี้เขาก็บอกว่า บางอย่างมันก็ต้องรอนะคะ บางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณเรียกร้องนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ เขา เห็นไหม yes เขาให้คุณได้นะคะ บางอย่างนะคะ แต่บางทีมันก็ต้องรอเห็นไหม คนคนนี้น่าจะเป็นคนไกลนะคะ หรือเขารู้สึกว่า แบบอยากให้คุณรอเขาได้ไหมนะคะ อย่าเพิ่งมีใครได้ไหม เพราะว่าเขารู้สึกว่าเห็นไหมทั้งคุณและเขานะคะ เป็นมีอะไรที่คล้ายๆกันนะคะ เขารู้สึกว่า เหมือนแบบ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอะนะคะ มีอะไรแบบ หลายๆอย่างน่ะที่เข้ากันได้เห็นไหม เนี่ยจนเขารู้สึกว่าเหมือนไม่อยากจะเลิกอะนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะนิ่งนะคะ มันอาจจะห่างนะคะ แต่ถ้าบางคนที่ไม่ได้ทะเลาะกันก็อาจจะให้คุณรออะไรหลายๆอย่างก็ได้นะคะ รอความชัดเจนนะคะ หรือรอเคลียร์ภาระในด้านส่วนตัวของเขาก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ แต่มันมีไพ่รออะนะคะ แสดงว่าใครบางคนก็ยังรออยู่ คุณอาจจะรอเขาหรือว่า คนคนนี้ เพราะว่าวันนี้เรามาดูว่าเขามีอะไรจะพูดกับคุณเนาะ เหมือนเขาอยากที่จะบอกให้คุณรอนั่นแหละนะคะ เหมือนไม่อยากให้คุณมีใครก็ได้นะคะ อยากให้คุณใจเย็นๆนะ เนี่ย อยากให้คุณเชื่อมั่นนะคะ อยากให้คุณเชื่อใจเขาอ่ะ คนคนนี้ไม่อยากให้คุณรู้สึกว่า เขามาเอาเปรียบคุณหรือว่าเขามา เอาผลประโยชน์จากคุณอย่างเงี้ยนะ คนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาพูดนะคะ สิ่งที่เขาทำก็ คือเหมือนเขาก็พูดความจริงอยู่นะ คนคนนี้มันมีคอมโพไมซ์มานะคะ yes แล้วก็เนี่ยอยากให้คุณเชื่อใจอ่ะนะคะ คนคนนี้น่าจะบางทีอ่ะนะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยังติดความสัมพันธ์เก่าๆที่มันต้องเคลียร์นะคะ หรือทั้งคุณหรือเขารู้สึกว่าไม่อยากให้คุณด่วนตัดสินใจอ่ะนะคะ ด่วนตัดสินใจที่จะมีคนใหม่นะคะ หรือด่วนตัดสินใจที่จะเลิกร้างหย่าร้างกับเขานะคะ คนคนนี้นะ บางคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วนะ เขายังดูเป็นมิตรแล้วก็ยังดูแบบ เขาเรียกอะไรอะ อยากจะทำทุกอย่างนะคะ อยากจะทำหลายๆอย่างให้คุณเข้าใจก็ได้นะคะ เหมือนอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขาอะ คนคนนี้นะ บางทีมันก็ต้องปรับ อะไรหลายๆอย่างนะคะ ปรับทางด้านจิตใจอะนะคะ ปรับทางด้านความรู้สึก ปรับทางด้าน คือมันมีอะไรแตกต่างกันเยอะอะนะคะ คุณสองคนนะ เห็นไหมมีหน้าที่การงานแล้วก็ ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหม มีความรู้สึกดีๆให้คุณไหม เขาบอกว่าใช่อ่ะ คุณเป็นคนที่ใช่อ่ะ คนคนนี้นะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องรอนั่นแหละนะคะ เหมือนเขาบอกว่า ถ้าจะชัดเจนให้มากกว่านี้นะคะ ถ้าต้องการอะไรหลายๆอย่างมากกว่านี้ มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เนี่ย เห็นไหม แสดงว่าเขาคนเนี้ยอาจจะยังไม่พร้อมนะ เขาบอกฝั่งเขาอะรอ แต่ว่าฝั่งคุณอะแบบ รู้สึกว่าพร้อมแล้วบางคนอะนะคะ แสดงว่าคนคนนี้มีภารกิจหลายอย่างนะคะ มีเรื่องอะไรหลายอย่างที่ต้องเคลียร์เห็นไหมก็ถือดาบนะคะ อยากให้คุณรอนะ อยากคือเขาก็รอเคลียร์อะไรหลายๆอย่าง หรืออยากที่จะให้ คือเขาอยากเข้ามาเคลียร์ก็ได้นะคะ ตอนเนี้ยนะคะเขารู้สึกว่าคุณกำลังจะไปจากเขาเห็นไหม เขารู้สึกว่าคุณพร้อมมากอะนะคะ คุณเหมือนอยากที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ เหมือนพร้อมทางด้านจิตใจนะคะ พร้อมทางด้านหน้าที่การงาน คือบางคนเป็นโสดก็ได้นะคะ หรือบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ไม่ได้มีพันธะนะคะ เขาถึงกลัวนะ เขาถึงกลัวคุณไปมีคนใหม่ หรือว่ากลัวคุณไปเริ่มต้นกับคนใหม่ เพราะว่าเขาดูคุณแล้วรู้สึกว่าคุณพร้อมนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าคุณต้องการใครสักคนก็ได้นะคะ ที่เข้ามาแบบเยียวยาหัวใจอะนะคะ ที่เข้ามาดูแลคุณก็ได้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่า คุณดูพร้อมนะคะ เห็นไหมเขารู้สึกว่าคุณดูแบบ คุณดูมีตัวเลือกอะนะคะ คุณดูมีอะไรที่รู้สึกว่ามันดีกว่าเขาอะ แม่หมอว่าตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณกำลังชั่งใจนะคะ มันมีสิ่งดีๆรอมันมีสิ่งดีๆที่ คือเหมือนคุณกำลังจะตัดสินใจนะคะ หรือกำลังที่จะเริ่มมองหาอะไรใหม่ๆนะคะ มองหาคนใหม่ๆก็ได้นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเหมือนคุณมีตัวเลือกอะเหมือนคุณจะรู้สึกว่าคุณมีดีแล้วก็ เหมือนเริ่มเปิดใจนะคะ ให้คนใหม่ศึกษาคนใหม่เข้ามานะ เพราะว่าในสิ่งที่คุณได้รับนะคะ คุณอาจจะได้รับความชัดเจนจากเขาไม่เต็มที่อะนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เขาต้องทำอะไรบางอย่างนะ เพื่อให้คุณเชื่อใจนะคะ เพื่อให้คุณรู้สึกว่ามั่นใจนะ ที่อยู่กับเขานะคะ แต่มันมีคอมโพรไมซ์มาน่ะ แม่หมอมองว่า เหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนประนีประนอมที่สุดนะคะ คือรักคุณไหมก็รักนะคะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาก็ต้อง คือเขาไม่อยากทำให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ มันรู้สึกว่ามันเสียหายก็ได้นะคะ อยากประนีประนอมที่สุดนะคะ ไม่อยากให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเจ็บปวดนะคะ เนี่ย you are ready เนี่ย แสดงว่าคุณมีใครเข้ามาก็ได้นะคะ หรือคุณดูมีตัวเลือก คุณดูมีพร้อม คุณดูเหมือนจะไปจากเขาตอนไหนก็ได้อะนะ เนี่ย คนคนนี้ก็เฝ้าถามจิตใจตัวเองนะคะ เฝ้าถามใจตัวเองเนาะ ว่าตอนเหมือนเขากำลังสับสนอะนะคะ เหมือนเขาแบบ เหมือนเขากำลังตัดสินใจนะคะ หรือเหมือนเขาแบบมีอะไรหลายๆอย่างให้ต้องคิดนะคะ เขากำลังหาทางออก กำลังหาคำตอบอะไรหลายๆอย่างก็ได้ คนคนนี้นะคะ เนี่ย บางคนอาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะเนี่ยนะคะ เหมือนเขาอยากที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ ตัดสินใจทำอะไรเร็วๆนี้นะคะ เนี่ย อาจจะมาหาคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะมาปรับความเข้าใจก็ได้ หรืออาจจะรู้สึกว่า คำตอบหลายๆอย่างนะคะ เขาพยายามทบทวนนะคะ ซ้ำไปซ้ำมานะคะ อยากที่จะ ติดต่อ โอ้ คนคนนี้อยากที่จะติดต่อนะคะ อยากที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ ทำความเข้าใจกับคุณนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันต้องมีการติดต่อ มันต้องมีการสื่อสารอะนะคะ มีการพูดคุยกันให้มันมากกว่านี้นะ มันรู้สึกว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่า มันรู้สึกอึดอัดในใจอะนะคะ มันรู้สึกว่า บางทีคุณอาจจะรอคำตอบจากเขาอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่า จะพูดยังไงดีนะคะ จะหาคำตอบอะไรดีที่จะบอกคุณอะนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อีกใจหนึ่งก็กลัวคุณไปมีคนใหม่นะคะ อีกใจหนึ่งก็กลัวคุณจะเลิกกับเขา แต่ตัวเองก็เหมือนเคลียร์พันธะ เหมือนเคลียร์ภาระ เหมือนมีภาระที่จะต้องจัดการอะนะคะ ไม่ได้ที่จะ คือมันไม่ได้ที่จะทำอะไรแบบรวดเร็วให้คุณแบบพอใจก็ได้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้เขาพยายามสงบสติอารมณ์นะคะ พยายามคิด พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดก็ได้นะคะ คำตอบของเขาก็คือ อยากให้คุณเชื่อใจนะคะ อยากให้คุณกับเขาได้ติดต่อทำความเข้าใจ พัฒนากันให้มากกว่านี้นะคะ มันมี there's something better แม่หมอมองว่า คุณดูมีตัวเลือกนะคะ หรือคนคนนี้รู้สึกว่าอีกใจหนึ่งก็อยากให้คุณแบบ เหมือนไปมีใครไปเจอคนใหม่ๆที่ดีกว่าเขานะคะ แต่อีกใจหนึ่งเขาก็หวงไง เพราะว่าคุณกับเขาอ่ะ yes อ่ะนะคะ มันพูดคุย มันเป็นคนที่ใช่ มันพูดคุยถูกคอกันนะคะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ากันได้มากๆเลยนะ หรือว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันต้องรอก็ได้นะคะ หรือว่ามันมีตัวเลือกที่ให้มาเปรียบเทียบนะคะ แต่ว่าแม่หมอว่าในความรู้สึกของเขาอะ เขาแบบอยากมาหาคุณมากๆเลย อยากทำทุกอย่างให้มันเคลียร์ที่สุดนะคะ อยากติดต่อคุณให้มันเร็วที่สุดเลยนะคะ เขามีอะไรจะพูดกับคุณไหมคะ เนี่ยเขาอยากให้คุณดูแลตัวเองนะคะ อยากให้คุณดูแลตัวเอง อยากให้คุณพักผ่อน ไม่อยากให้คุณคิดมากนะคะ คนคนนี้นะ เขามีอะไรจะพูดกับคุณอีกไหมคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขานะคะ เข้ากันได้นะคะ ให้คุณแบบอยากให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ เสียงที่มันอยู่ข้างในของคุณอะนะ inner ที่มันอยู่ข้างในของคุณอะนะ ว่าคุณมันยังรักเขาไหม ยังชอบเขาไหม ยังอยากจะเจอเขาไหมนะคะ แต่ว่าคนคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขามันสนุกสนานเวลาได้เจอกัน มันมีความสุขมากนะคะ มันไม่อยากที่จะให้ใคร เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่อยากให้ใคร ไม่อยากเลือกใครเลยอ่ะนะคะ เห็นไหมมันมีสามไง มันเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะ หรือในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เขาก็ยังอยากที่จะเป็นเพื่อนคุณนะ ไม่อยากที่จะ ให้คุณด่วนตัดสินใจแบบเลิกกับเขานะคะ คือยังอยากให้เป็นมิตรภาพดีๆแบบนี้ได้ไหมนะคะ เนี่ย ไม่อยากให้คุณรีบในความสัมพันธ์น่ะนะคะ อยากให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ สบายๆอ่ะ นะคะ คนคนนี้เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ อยากจะดูแล อยากที่จะปกป้องนะคะ อยากที่จะให้ความรัก อยากที่จะให้ความทนุถนอมคุณก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่แบบ เขาอยากที่จะ support เห็นไหมนั่งบนดอกกุหลาบนะคะ ดูแบบไม่อยากให้คุณรีบนะคะ อยากให้คุณมองเขาเป็นคนที่ดูแลเขาได้ ดูแลคุณได้ช่วยเหลือคุณได้นะคะ บางทีอะนะคะ ไม่อยากให้คุณรีบมากเกินไปนะคะ อยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อยากให้สบายๆนั่นแหละ คนคนนี้นะคะ เนี่ย อยากติดต่อนะคะ อยากโทรมาหานะคะ คุณคือเหมือนคุณคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยอะนะคะ คนคนนี้นะ คุณเป็นของขวัญนะคะ คุณเป็นแรงบันดาลใจนะคะ คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาโฟกัสอะนะคะ เขามองแค่คุณอะ คนคนนี้นะ เนี่ยไม่อยากให้คุณกังวลอะนะคะ คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่เหมาะกับจะเป็นคนรักอะนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ คนคนนี้อยากจะบอกคุณนะว่าแบบเขารักคุณนั่นแหละนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะ เนี่ยเห็นไหม คุณกับเขามีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคะแต่ว่าเขาอยากที่จะมีคุณนะคะอยากที่จะเดินทางมาหานะคะอยากที่จะให้คุณแบบ ร่วมทางเดินไปกับเขาแบบนี้นะคะ อยากให้คุณสบายๆนะคะทำในสิ่งที่คุณต้องการนะคะทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำมากที่สุดนะคะ ไม่อยากให้คิดมากนะคะคนคนนี้อยากแบบจะคอยเป็นกำลังใจนะคะจะคอย support คุณแบบตลอดอะนะคะ จะเป็นคนที่รู้สึกว่า เนี่ยให้คุณเชื่อในตัวคุณเองนะคะให้คุณมีความเชื่อมั่นนะคะคุณเก่งนะ คุณสามารถอยู่ในสถานการณ์ที่ มันเสี่ยงหรือสามารถจัดการในสถานการณ์ที่รู้สึกว่า มันดูเขาเรียกอะไรอ่ะมันดูไม่ชัดเจนนะคะหรือว่ามันดูแบบ มันดูไม่ปลอดภัยสำหรับคุณอ่ะนะคะคุณสามารถจัดการอะไรหลายๆอย่างได้นะคะเก่งมากๆเลยนะ เนี่ยอยากจะเจอนะคะอยากที่จะมีคุณนั่นแหละนะคะอยากจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องที่สุดเลยนะคะ คนคนนี้นะคะคิดถึงคุณอ่ะ อยู่กับคุณแล้วมัน happy นะคะมันเฮฮาปาร์ตี้ มันมีความสุขมาก นะคะ abundance โอ้โห แสดงว่ามีความแตกต่างนะคะ มีความแตกต่างกันทางด้านหน้าที่การงานการเงินมากๆเลยคนคนนี้รู้สึกว่า อยากที่จะให้ความสุขนะคะอยากที่จะให้คุณแบบพึงพอใจในตัวเขามากที่สุดเลยนะคะ อยาก support คุณก็ได้นะคะเห็นไหม abundance อะแสดงว่าคุณอยู่กับคนคนนี้นะคะ ก็คือแบบดีอะนะคะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะหรือมีความสัมพันธ์ที่มันแตกต่างกันมากๆทางด้านฐานะนะคะแต่ abundance มานะ แสดงว่าเขาอยากทำทุกอย่างนะคะให้คุณมีความสุขที่สุดนะ เนี่ยอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขนะคะอยู่กับคุณแล้วมัน happy นะคะ คุณทำให้เขามีความสุขนะคะแล้วก็ทำให้เขาอยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะอยากที่จะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นแหละนะคะ อยากให้คุณแบบ เข้าใจเขานะคะอยากให้คุณแบบไม่อยากให้คุณเอาแต่ใจตัวเองนะคะอยากให้คุณรับฟังเขาบ้างนะคะบางสิ่งบางอย่างไม่อยากให้คุณฟิกเกินไปนะคะ อยากให้ผ่อนคลายนั่นแหละนะคะอยากให้มีความยืดหยุ่นบ้างนะคะบางทีบางอย่างมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ ไม่อยากให้คุณแบบ เชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปหรือเชื่อมั่นในความคิดมากเกินไปอะนะคะบางทีบางอย่างเรา เราปล่อยผ่านหรือเรามองผ่านบ้างนะ เนี่ย clean is up นะคะ อยากจะให้คุณลืมทุกอย่างลืมเรื่องราวนะคะ อยากจะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ ในรายที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ อยากกลับมานะ แต่ในรายที่แบบว่ามีความสัมพันธ์ที่เขาเรียกอะไรอ่ะในรายที่แบบว่า ไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆนะคะ เห็นไหมคุณจะได้เริ่มต้นนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ รู้สึกว่า เขาอยากที่จะแบบ อยากมาเริ่มต้นชีวิตกับคุณอะนะคะ ไม่อยากให้คุณคิดมากก็ได้นะคะ ใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ คนคนนี้อยากที่จะ เติบโตไปพร้อมกับคุณนะคะ อยากให้คุณแบบลืมเรื่องราวเก่าๆ หรือลืมเรื่องราวที่เคยเจ็บปวดนั่นแหละ นะคะ อยากให้คุณเข้าใจเขาที่สุดเลยนะ คนคนนี้นะคะ เนี่ย ตอนนี้นะคะ เขากำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้นะคะ ว่าจะเอายังไงดีนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องเลือกนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันต้องตัดสินใจให้ดีนะคะ หรือคุณก็ได้นะคะ รู้สึกว่าตอนนี้กำลังที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ อยู่ในช่วงการตัดสินใจนะคะ อยู่ในช่วงระหว่างเลือกนะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ